เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรากลับมาอยู่กันใน God of War ภาคหนึ่งใน part ที่สี่กันต่อเลยดีกว่าเนาะ หลังจากนี้เนี่ยอ่า หลังจากใน part ก่อนใช่ปะ เราจะเดินไปสำรวจด้านบนก่อนว่ามันมีอะไรบ้างแต่จริงๆ คือเราขึ้นไปดูแล้วมันมี monster แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีทางไปต่อ หรือว่าจะมีของอะไรให้เก็บหรือเปล่านะ มีน้องวัว น้องวัวหนึ่งตัวอพอลโลรัด อุ้ย มันเอาว่ะ วัวตัวนี้มันถึกเหลือเกิน โอ้โหไอ้เชี่ยพวกนก พวกนก ผมว่าต้องฆ่านกก่อนวะ นกมันน่ารำคาญ มาดี คือถ้าสมมติว่าเราเรามีท่าใหม่ที่แบบบล็อกการโจมตีของ monster ได้เนี่ยหากเรากด สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะผมจำจำได้เลยเนี่ยว่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแต่ไม่รู้ว่าตัว O ด้วยหรือเปล่าหรือ แอล หนึ่ง หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันมันมันจะเป็นการโจมตีสวนกลับหรือ counter attack นั่นเองเนาะ ด้านบนนี้ เดินมา ยังยังไม่หมดอีกเหรอ มาหน่อย อ่ะฝั่งนู้นกระโดดโดดไปได้ อ๋อ ฝั่งนี้กระโดดไปได้ เฮ้ยเริ่มวุ่นวายว่ะ ฝั่งนี้พังไปได้ไหม ต้องได้สิ เออ มันต้องได้สิเอาดวงตากอก้อนไปแดก น่ารำคาญนักพวกมึง ฝั่งนู้นไปได้ต่อได้ เออ ไปต่อได้ไปต่อได้ โอ้ว้าว เหมือนเราจะเจอประตูอะไรสักอย่างฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราเปิดหีบนี้ก่อนเลยแล้วกัน นะฮะโอ้ย เดินไปเดินไปอ่า
You! I must get across!
ยูยู
Release the
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
bridge!
เปิดสะพานให้เรา
No.
โอ้ no ข้าข้าจะไม่เปิดประตูให้กับเจ้า เจ้า เจ้าจะทำอะไร เจ้ารู้ไหมว่าด้านในมี monster อยู่ เจ้า โอเค แล้วแต่มึงละ เกรโทษว่างั้นละ เอาโอเค เดี๋ยวเราเดินลง กลับไปด้านล่างนี้หน่อยแล้วกันอ่ะถีบ อืม โอเค ถีบ ถีบลงไป ผมว่าใน part ก่อนที่เราเห็นธนูใช่ปะธนูอันนั้นอ่ะ มันเป็นธนูที่ยิงเชือก แน่ๆ มัน มันต้องเอาขึ้นมาจากทางไหนสักทางหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่า มันเป็นทางไหน ทางนี้หรือเปล่า ทาง เฮ้ย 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 ทางนี้มีทางขึ้น ขึ้นไปดูทางนี้ก่อน อ่ะเปิดหีบ โอเคเปิดหีบอ้าวได้กอก้อนอาอีกแล้ว Phoenix Feather เรายังไม่ได้เลยนะครับผม เฮ้ย อ่าเอากองเขียวกองเขียวเลือดเราลดไปค่อนข้างเยอะ โอเคโดดลงไป โดดลงไปทางนี้เลยได้ปะว่าตายชัวร์ ไม่เป็นไรงั้นเราลงลงกลับทางเดิมเลยแล้วกัน ไปโดดลงไป อุ้ยโอ้โห เจอไอ้พวกนี่ก็ โอ้โหโอ้โหมันมันมันค่อนข้างน่ารำคาญมาก ผมผมไม่ชอบเลยคือ ไม่ชอบตรงที่มันมุดดินแล้วไม่ชอบตรงที่มันมีจำนวนเยอะมากๆพอมันจะมุดรัวๆไอ้เหี้ยโอ้โหมันติดติดติด ติดติดติดโอ้โอ้ติดจนมุมแล้ว ไอ้เวรเอ้ย มันน่ามันไส้จริงๆ เออ จริงๆมันก็ป้องกันได้นี่หว่าทำไมเราไม่ป้องกันวะ ไม่เป็นไรด้านนอกมีหีบ เติมเลือดนิดนึง อ่ะกลับไปยังตรงนี้ใช่ไหมที่เราเจอ ใช่เราเราเจอมันตรงนี้แหละ ประตูนี้มีอะไร โจมตีได้ไหม ไม่น่าจะเกี่ยว เดินไปดูทางอ่าทางนี้ยังไม่เปิดโอเคทางนี้ยังไม่เปิด งั้นต้องไปทางโน้นก่อน เราน่าจะยัง น่าจะยังนะผมว่าน่าจะยัง แต่เดี๋ยวจะเราจะลองลองดันไปดูก่อนไหม มันเอาเข้าไปได้ป่าวะ เฮ้ยเอาเข้าไปได้วะ เอาเข้าไม่ได้วะ อ่าตรงนี้ถีบลงไปเลย อ่ะโอเค อ้าวตรงนี้มันเป็นไอ้นี่เหรอ มันเป็นลิฟต์เหรอ ใช่อ๋อยังยังยัง อ๋อนี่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 ประตู เออนี่ไงคันโยก คันโยกอยู่นี่ แต่สัตว์ประหลาดก็อยู่นี่เหมือนกัน นี่แน่นี่แน่ โอ้ยโอ้โห อืมเอาดี ขอสวนคืนหน่อย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เออ โอ้โหแม่งฟันจากด้านหลังว่ะ เฮ้ยทำไมมอนมันเยอะจังวะ นี่แน่ ตายหมดยัง ลองลองลองโยกดูก่อนสักทีหนึ่งแล้วกัน อ้าวมันเป็นแค่บันไดเหรอไอ้เหี้ยเราเข้าใจผิดนึกว่ามันจะเป็นไอ้นี่สิ อ่ะสำรวจต่ออันนี้ก็เปิดได้นี่หว่า เนี่ยประตูเพียบเลย ประตูเยอะแยะไปหมดเลยมีประตูหลอกด้วย โอเคมีประตูหลอกด้วยแสดงว่ามันต้องมีประตูที่มีกล่อง นี่ไงกล่องกล่องกล่องเห็นกล่องฟ้าแล้ว ขอขอสีฟ้าก่อนสีฟ้า มา energy เราหมด ทางเนี้ย อ่า คุณไม่มีพลังมากพอที่จะเปิดประตูนี้ โปรดหาอะไรสักอย่างที่เอามาทำลายประตู แปลได้มั่วจะเอ้ย หมดแรงเฉย สรุปคือทางขึ้นมันมีทางนั้นทางเดียวที่เหลือประตูพวกนี้ก็ก็หลอกหมดเลยใช่ไหม เป็นประตูหลอกหมดเลยใช่ปะ ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรายังไม่ยิงใจเย็นเพื่อน ดันเข้าไปก่อน วิธีการมันอาจจะดูซับซ้อนนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาไอเนี่ย ไปวางไว้ตรงตรงรูปปั้นเนี่ยไม่ใช่ตรงรูปปั้นสิตรงตรงแท่นเนี่ยแท่นโยกเนี่ย อืม เพราะเดี๋ยวถ้าเราไปโยกคันโยก ปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยมันก็จะหมุนเนาะ มันก็จะหมุนไอ้เจ้าตัวเนี้ย แต่เดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้านบนก่อน มันต้องมีของใช่ใช่แล้วมันมีของอยู่ อ๋อเป็นเรดโฮป อ่ะ อ่ะโยก อ่ะโยกหนึ่งทีหันมาทางนี้ ดึงออก เดี๋ยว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 ดึงออกบอกให้ดึงออกไง เออบอกให้ดึงออก เพราะถ้าไม่ดึงออกมันจะวนกลับนะ ถ้าไม่ดึงออกมันจะวนกลับ อ่ะเอากลับเข้าไปอีกที โอเค วุ่นวายจริงๆเลยวะ หันกลับมา โอเค ทีนี้เราก็เดินออกไป ถีบถีบไปถีบไปอืม ดันไปให้ตรงประตูนี้ แล้วก็ยิง ใช่แล้วนี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้อง โอเค ด้านหน้ามีอะไรอีกไหม ผมว่าตรงประตูซูดตรงนู้นอ่ะ มันสามารถเอาไอ้นี่ไปยิงได้เว้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาธนูนี้กลับไป ลากโอ้โหไอ้เหี้ยแบบทรหงทรหด มันหนักหนักมากเอ้าอีโอ้โอ้โหแม่งไปไม่ได้หรอ จบแล้วชีวิตไม่ ไม่เป็นไร หรือว่ามันต้องช็อตสายฟ้าวะ เราก็ยังคาใจอยู่กับไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่าเราเดินมาครั้งแรกเราเห็นฟ้ามันผ่า งั้นลองดู ไม่เกี่ยว <laughs> เปลืองเปล่าๆมาทำไมเนี่ย อ่ะไปต่อไปต่อ อ่าโอเค ฝั่งนี้ไม่มีทางตัน เราจะเจออะไรหลังจากนี้ ใครจะพบเจออะไร โอ้นั่นมันพลังใหม่ เราจะเจอพลังใหม่แล้ว พลังใหม่อยู่ด้านหน้านี่ และในห้องนี้มัน ซูจะมอบอะไรให้กับเราไม่ใช่ซูดิ
Lord Zeus.
โพไซดอน
Kratos, you grow stronger as your journey continues. But if you are to succeed in your quest,
คุณจะ อ่าเกรโทสนายจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้
you will need my aid.
หลังจากนี้นะ
I offer you the power of the greatest of all the gods,
อืมเดี๋ยวข้าจะให้พลังใหม่ให้กับ
the father of Olympus.
เจ้าซึ่งผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพลังอะไร
I offer you the power of Zeus.
แต่ก็น่าจะเกี่ยวกับ สายฟ้านั่นแหละ
Take this weapon, Kratos.
อ๋อ
Take this power and use it to defeat your enemy.
ไอ้เหี้ยมันสายฟ้าของซูดชัดๆ <laughs> สายฟ้าของซูดชัดๆอ๋ออ๋อเออเออว่ะคราวนี้ได้เป็น skill ของซูด Fury ว่ะคราวก่อนเป็นโพไซดอน Rage อ่ะลองใช้ซูด Fury โดยการกด
You have done well, Kratos.
เลือก skill โดยกด ปุ่ม
Go with the gods.
D-pad ลงล่างแล้วกดแอล
Go forth in the name of Olympus.
สองเพื่อปา อืม ไม่ให้ทดลองเลยเหรอ ไม่ให้ทดลองซะหน่อยเหรอ โอ้โหเราก็นึกว่ามันจะให้ทดลองทดลองอะไรซะหน่อย อ๋อแล้วทีนี้ประตูตรงนี้ก็เปิด อ๋อคือเรา เราแค่ <laughs> แค่นี้ จริงๆเราเราควรมาเอา skill ก่อนไหมอะ อ่ะลองใช้เหรอ แล้วกด C อ๋อกด แอล สอง เพื่อเล็งแล้วกดสี่เหลี่ยมเพื่อปาอย่างนี้นี่เองโอเครู้เรื่อง ใช้พลังงานไม่เยอะด้วย easy bro เลยถ้าอย่างนี้ เราต้องเอาพลังนี้ไปปาใส่ไอ ไอตัวนั้นใช่ไหมตัวที่มันดึงประตูอยู่อะ เพราะว่ามัน มันไม่ยอมดึงคันโยกลงมาฝั่งนี้ไม่เชิงว่าไม่ยืมไม่ไม่ยอมดึงฝั่งคันโยกนะ คือมันไม่ยอมปล่อยคันโยกเพราะถ้ามัน ปล่อยคันโยกมาสะพานมันก็จะเปิดยังไงล่ะ เออ โอเคเนี้ย ปล่อยดีๆก็ไม่ตายได้เบรด โอเค ไปกันต่อ โอ้มีของเยอะแยะมากมายเลยวะ มีกล่องสีขาวที่คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นเลดโอฟอีกอะไรดูทรงแล้ว เปิดออกมาเอ้ยโอ้โหว่ะ ได้ Phoenix Feather ว่ะแม่งเอ้ยได้ครบสักที ในขณะที่กอกอนอายไปครึ่งทางหลอดที่สองแล้ว ฝั่งนี้ก็คงจะเป็นกอกอนอายอ่ะอืมมันของคู่กันนะ แสดงว่า ที่ไหนที่เราเจอกอกอนอายที่ตรงนั้นอ่ะมันน่าจะมี Phoenix Feather อยู่ใกล้ๆแน่เลยคราวหลังเราเราต้องสำรวจให้ดีกว่านี้ละ มา พวกมึงเนี่ย มันตัวน่ารำคาญ มันตัวน่ารำคาญ เออกันได้ แต่ก็โดนไปหนึ่งที อ้าวโอ้โห มันป้องกันได้นี่หว่าไอเราตอนแรกเราคิดว่ามันป้องกันไม่ได้เว้ย อ่ะเดินไป โอ้โห แต่มันก็ยังเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่ดีมันมันจะเป็นตัวที่ทำ damage ให้กับเราได้ นี่ไง นี่ไง อ่ะเปิดหีบ Red Orb ชัวร์มีกล่องเดียว เพราะว่ามันมันคงไม่อยู่ติดติดกันขนาดนั้นหรอก อ่ะพังพังให้หมด เฮ้ยเราลองเช็ค ดาบเล่มที่สามเราจะอัพได้ตอน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งอ่า skill เราก็ยังเหลืออีกสอง skill ที่สามารถรับได้เนาะ เอาเป็นว่าไว้ก่อนแล้วกัน เอาจริงๆเราเราใช้การโจมตีปกติมากกว่าใช้ skill ด้วยซ้ำเนาะเราเราเน้นไปอัพทางดาบดีกว่ามันจะได้แรงขึ้นด้วย แรงขึ้นแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้อยู่ตลอดอยู่แล้ว เอ๊ะเส้นทางไม่ค่อยคุ้นเลยวะ เรากลับมาทางไหนเนี่ย กลับมายังที่เดิมเหรออ๋อนี่ไงที่ตรงนี้ไง พื้นที่ตรงกลาง
Kratos! Praise Athena you've arrived! Ah!
เอ้า อีนี่เป็นใครอ่ะเขารู้จักกันอ่ะ
Kratos! Kratos, find me! You must find me! Athens depends on it!
เขารู้จักกันอ่ะเกรโทสอ่ะ เหมือนจะเรียกว่าออราเคิลใช่ไหม เฮ้ยคราวนี้เรามีบันไดแล้วเหรอเรามีบันไดทางลงแล้วเหรอ อุ้ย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  ไอ้เหี้ยกูละเกียดการการเดินเส้นทางเดินแบบนี้จริงๆเลย ผมละไม่ชอบเลย เอาละเอาละ เราเราต้องโดดไปอย่างนี้นะต้องโดดไหมวะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เปรต โดดพลาดโดดพลาดเอาใหม่โอ้แล้วโดดใหม่แล้วคือต้องมาเดินใหม่ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กุญแจที่กระพริบอยู่ตรงนี้ใน part ก่อนมัน <laughs> มันยังกระพริบอยู่อีกเหรอ คือเราเอากุญแจไปแล้วโอ้โหไม่ต้อง bug ถึงขนาดนั้นก็ได้เพื่อน แต่อย่างว่าน้องเกมมันเล่นผ่าน emulator อ่ะ มันก็แบบค่อนข้างมี bug ค่อนข้างเยอะบางที่ฉากบางฉากมันก็ ก็หายไปทั้งฉากก็มีเนาะ อืม เอ่อ เฮ้ยทำไมมันโดดไม่ไปวะ กล่องเลดโอทั้งสองกล่องเลยนะเว้ย หรือว่าเราต้องพัง ต้องพังไอ้กำแพงข้างๆก่อนวะมันน่าจะพังได้ไหม เพราะมันเป็นไม้ธรรมดาเดี๋ยวลองดูลอง เออกดให้มันถูกอุ้ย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  น่าจะพังได้ปะ ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วย แล้วเราจะเข้าไปยังไงวะ เดี๋ยวลองดูอีกทีละกันถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆเราก็ข้ามไปเลยละกันตรงนี้ อ่ะขึ้นไปไหม อ่าฮือฮ่า เอ้าเสานี้มันขึ้นได้นี่วะ เอ้า แล้วโดดมาทำไม คาใจ ประตูมันตีไม่ได้อ่ะ แต่ตรงเสามันขึ้นได้อ่ะ ตรงเสานั้นมันมีอะไรวะ เสานี้ก็มีเชือกเหมือนกัน กดเฉียงเฉียงให้ถูกฝั่ง เสานั้นไม่น่าจะมีอะไรหรอก แต่ปัญหาคือตรงนี้ไง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โอ้โห แล้วทำไมมันโดดเข้าไปไม่ได้ทีเลยวะ กูกินละไอ้เหี้ยไม่เอาก็ได้ ไปดีกว่า เดี๋ยวเวลามานานมากเกินไปละ เรามีคนที่รอให้เราช่วยอยู่ จริงๆอ่ะ ผมว่ามันน่าจะกระโดดไปได้นะ แต่ไม่รู้ทำไมผมถึงโดดเข้าไปไม่ได้ที อ่ะ ขึ้นมาด้านบน มา จัดกันต่อหน่อยน้อนๆ บล็อก นี่แน่ บล็อก โอ้โห บล็อกไม่ทัน โอเค เปิดขีบแดง เออ แต่ว่าไปเรายังไม่ได้ลองท่าไอ้นี่เลยวะ ขอ ขอไปอ่าน skill ดาบหน่อย skill ดาบที่เรามีเพิ่มเติมมัน มันอ่านยังไง อ่า นี่ไง Base of Chaos สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือ อาร์ หนึ่ง เมื่อทำการบล็อกการโจมตีได้ อ่ะ ลองดูดิ ฟันมาดิ ฟันมา เอ้า ไอ้เขียบล็อกไม่ติด อ๋อ แค่นั้น ดูเหมือนจะดี ตอนนี้เรามีหลอดทั้งหมด แปด หลอด และต้องใช้ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง หลอด โดยประมาณเนาะ ถึงจะอัพดาบครั้งต่อไปได้ ตอนนี้เรามาถึง Temple of the Oracle ละ เป็น เป็นโบสถ์ของ Oracle น่าจะเป็นตัวผู้หญิงที่โดนจับไปตะกี้แหละ อืม
Kratos!
เกรโทส
Kratos! Help me!
เกรโทสช่วยข้าด้วย พยักหน้าอย่างเดียวเกรโทสพยักหน้าแค่หนึ่งทีเท่านั้นนกมาเยอะอย่างนี้อ่ะ ผมว่า skill เราต้องแบบได้ใช้งานละ มา มาดี เออ เออใช้ skill ให้มันคุ้ม ไม่ไม่เมดูซ่าไม่เกี่ยว <laughs> ไอ้เคียใช้จนหมดเลย เมดูซ่านี่คือน่าจะมาเพื่อให้เราฟื้น energy แน่เลย มา ใช่ไหมมาให้เราหักคอเพื่อฟื้น energy แล้วก็เอา energy มาปานกต่อ นี่เนี่ย เออ เออ แต่เมดูซ่ารอบนี้อ้าวตายหาไปตั้งงั้น มันมันแทบจะไม่ยิงพลังเลยนะ อ่าหัวเราะ ใครวะ
Good, my boy, good. Athena has chosen wisely. I knew it was so.
เดี๋ยวนะ
Who are you?
So you have the blades, the skin as pale as the moon. You are the one indeed. Perhaps Athens will survive the death.
ออกมาจากหลุมได้ไง
<laughs> But be careful. Don't want you dying before I'm done with this grave.
A grave?
แล้วมันกำลังขุดหลุมทำอะไรอยู่
In the middle of a battle? Who will occupy it, old man?
You will, my son. Oh, I've got a lot of digging to do indeed. All will be revealed in good time. And when all appears to be lost, Kratos, I will be there to help.
โหไอเราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยดิ จะแปลให้ก็ อื
Don't disturb me now, son.
ม ตอนนี้สตามิ นาว
I've got my work to do, and you have yours, and precious little time left to do either.
อืม ไม่รู้เหมือนกันวะ ไม่รู้เขาหมายถึงอะไรอะ สำรวจดูก่อนมีกล่องอะไรเพิ่มเติมตรงบริเวณนี้ไหม น่าจะไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บหีบตรงนี้นิดหน่อยแล้วกัน อุ้ยโนนโนนโนนฝั่งนู้นมีหีบ อ่าบนหลังคาไปได้ไหมไปไม่ได้ โอเคบนหลังคาไปไม่ได้ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งหีบ น่าจะเป็นดวงตากอคอนปะ มันอยู่สองฝั่งอ่ะ ใช่ใช่แล้ว ฝั่งนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีกล่องตรงนู้นด้วยอีกหนึ่งกล่อง มีไหมตะกี้หรือผมมองผิด นี่ไงนี่นี่นี่ โอเค เอาละครับสำหรับใน part ที่สี่เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part ต่อไปเนาะบ๊ายบายครับทุกคน